ราศีกรกฎค่ะเป็นอย่างไรบ้าง
อ่า
ชาวราศีกรกฎ
ครับ
ได้ไพ่วิตกกังวลลังเลรอคอยเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎก็จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะออกแนวสับสนนิดนึงอาจจะยังมีในช่วงเวลาที่กำลังอาจจะวางแผนอะไรต่างๆที่อาจจะต้องมีการสลับคิวสลับวันเวลาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ชาวราศีกรกฎอาจจะต้องเหนื่อยกับการวางแผนเรื่องการทำงานนิดนึงนะคะเดือนนี้งานคุณจะเข้ามาเยอะจนทำให้คุณรู้สึกสับสนจัดตารางเวลาอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้เพราะนั้นเดือนนี้ชาวราศีกรกฎควรวางแผนในเรื่องของการทำงานให้ดีมากๆค่ะเนื่องจากว่าเดือนนี้คุณจะวุ่นวายกับงานเสริมงานหลักงานนอกงานในที่มันจะเข้ามาหลายรูปแบบถ้าคนที่ทำงาน
อืม
service งานบริการคุณก็จะถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีคนที่ทำกิจกรรมหรือกิจการส่วนตัวบอกได้เลยค่ะว่าเดือนนี้คุณจะมียอดทะลุเป้าแน่นอนนะคะในส่วนคนที่ทำงานประจำข้าราชการต่างๆอาจจะมีแนวโน้มมีรายชื่อในการได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็เป็นได้แต่คุณต้องรอเวลาที่เหมาะสมนิดนึงนะคะถ้าเป็นเรื่องของการเงินเดือนนี้อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวพันกับในเรื่องของคนในครอบครัวนะคะหรือเกี่ยวพันกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงต่างๆเดือนนี้ชาวราศีกรกฎจะมีความสุขเกี่ยวกับการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์การทำบุญการทำโรงทานนะคะหรือการนำเงินไปบริจาคเกี่ยวกับมูลนิธิต่างๆทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีความสุขกับการเป็นผู้ให้นั่นเองถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการหึงหวงระมัดระวังเรื่องของการไม่ไว้ใจกันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องปรับความเข้าใจกันเหตุการณ์ที่ผ่านมาทำให้ประสบการณ์ของชาวราศีกรกฎพิสูจน์ในเรื่องของความรักเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณจะต้องระมัดระวังแล้วก็ประคับประคองให้ความรักของคุณมีโอกาสที่จะพัฒนาเพื่อความยืนยาวต่อไปในอนาคตเดือนนี้คุณจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันและทำให้ชีวิตรักของคุณราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎ
อืม อ่า